โอเคครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ย้ายรถไถครับมาถึงหน้างานนะครับ ที่ทำงานของท่านสารวัตรครับผม วันนี้เป็นไงบ้าง เรามาดูหน่อย น้ำมันหมดครับวันนี้ <laughs> เติมไปเมื่อวานนี้ 180 ลิตรครับผม 180 ลิตร เติมช่วงเที่ยงครับผม เริ่มงานตอนบ่ายครับ มาถึงวันนี้ นี่ครับ ยังไม่ถึง 5 โมงเย็นครับนี่ หมดแล้วครับน้ำมัน ถือว่าประหยัดไหมพี่น้อง ถือว่าปกติไหม อันนี้ก็คิดดูเขาครับผม ก็เริ่มงาน 2 โมงเช้าครับ เมื่อวานก็ทำจนไปถึงค่ำครับ ถึงค่ำ ทำจนไปถึงค่ำนะครับ นี่สารวัตรครับ ทำอันนี้ 2 ชั่วโมงครับเนี่ย ตกแต่งภูมิทัศน์เนี่ยครับ ปรับแต่งภูมิทัศน์ 3 ชั่วโมง เอ้ย 2 ชั่วโมงครับ เบิ่งดูพี่น้อง รถดำเพิ่งมาถึงครับ เมื่อตอนบ่ายนะครับ นี่ก็จ้วงโยนขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถมนะครับ มันสิพอดีบ่นี่ โอ้ อุกอั่งแท้เนาะพี่น้อง ทอยดินออกครับ รถดั้มทอยดินออก กี่วันมันถึงจะเสร็จเนี่ย รถดั้มเพิ่งมาถึงช่วงบ่ายนะครับ น่าจะขุดได้ยังไม่กี่เที่ยวเนี่ย เบิดแล้วแม่นบ่
เบิดแล้ว
180 ลิตร
เบิดว่าหั่น บางอย่างมาพอดี
วันตอนใดวะ ใส่ไปไหม
ประมาณจัก 5 โมงเช้าวะ
ประมาณ 5 โมงเช้าเนาะ 5 โมงเช้า ขุดอยู่ 30 นาทีก็เอิ้นมากินข้าวแม่นบ่ แล้วก็ลงอีก เลิกค่ำปานใด เลิกค่ำปานใด ยามแลง
5 โมงกว่านี่ล่ะ
5 โมงกว่า
เราก็ไปทอยดินหั้นกลับมาเฮ็ดอันนี้
ทอยดินหั้น กลับมาเฮ็ดงานชั่วโมงนี่ 2 ชั่วโมงแม่นบ่เนี่ย 2 ชั่วโมง หมดเรียบร้อยลงไป 180 ลิตร ก็แสดงว่า ก็อยู่ราวๆ 10 ชั่วโมงครับ ประมาณ 10 ชั่วโมง ก็แสดงว่าชั่วโมงละ 18 ลิตร วันนี้ไม่ได้เอาถังใหญ่มานะครับ เอาถังเล็กมา
เบิ่งรถของเพิ่นนั่น
เอ๊ะ
นี่เปลี่ยน
เป็นหยัง
กดเกียร์บ่ได้
เป็นเวลาเลิกงานนะครับ ก็ซ่อมรถด้วยครับ รถตาเป้มีปัญหา ตรงนี้งานชั่วโมงครับ ตกแต่งภูมิทัศน์สระใหม่ ป๊าด ว่ามันตื้นๆ บ่แม่นนะ สระเลิกเติบอยู่นี่ครับ นี่ ทำสระเก่าให้เป็นสระใหม่ครับ สูบน้ำออกไม่หมดครับ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อพี่น้อง ดินยังค่อยสิเบิด ดินเยอะมากนะครับ ทีนี้เอาขึ้นมาถมเนี่ย ถ้าชั้นสองเนี่ยจะขึ้นไม่ได้ครับรถเนี่ย ดินมันเป็นดิน ดินมันไม่แห้งครับ ทีแรกว่าบ่ให้ออยเลอร์มาครับ มื้ออื่นสั่งการใหม่ มือขา มาซอยงานครับ รถตาเปดมีปัญหาครับ
สาม นี่บ่
คลัตช์เป็นหยังอีกบ่ ตีนผีลอยๆ เอ้า รถคือหลายเลย บรรยากาศตอนเลิกงาน ค่ำๆ สุบินกลับบ้านอยู่บ่สุบิน ฮะ
มันหนาว
ฮะ
มันหนาว
โอ้ย
มันสบายดีเนาะ เอ้า
ย้านหนาวว่าซั่น เสี่ยบิน มื้ออื่นเช้าก็สิเติมน้ำมันให้บักกิหลนพู้นแล้ว พู้นแล้วก็สิได้มา
จักโมง
ฮะ ก็จะแล่นมาเอาน้ำมันไปส่งบักกิหลนแล้วก็มันก็สิมา ก็แต่เช้าเติบอยู่ดอกวะ
โอ้ย ไปทั่วที ล้างหน้าเนาะ ไปทั่วทางนี่สิล้างหน้า
สั่งออยเลอร์มา เออ ขี่มานำออยเลอร์นี่ เอาได้เนี่ย เดี๋ยวบอกออยเลอร์มา มาก่อน พอดีละ เออ พอดีให้บินผ่านมา มันก็สิฮู้จักทาง พอดี มาฮอดนี่แล้วไปไสต่อ มาฮอดนี่ไปไสอีก
มันแล้วมาตีนภูแล้ว ก็ไปเปลี่ยน <laughs> ทางตันเนาะ
จะทางขึ้นภู
เหลือแต่ทางขึ้นภูว่ากูชีวิต
แล่นไปไปไปตันพอรอดติ
ไปสุดสวนยางมาทางยาง ทางอันลูกรัง
ทางก็ดีดี แต่พอเกียร์หกเนาะ
เกียร์ทางก็ดีครับ
เออ บดอัดพร้อมเนาะ มันคุกก็ดี แล่นนุ่ง
ฮะ เบอร์ 11 บ่
ปีกายนี่ก็มานอนอยู่พู้น ตีนภูทางพู้น
ไส ที่ว่ามาอัน มาเฮ็ดงานแถวนี้
ครับ มาขุดสานี่แหละ
เออ
ขุดประมาณไร่หนึ่ง ก็ถ้อยดิน บ่แม่น 700 รถ
700 รถ ถอดมันออกมาเบิ่งดู
เป็นหมูหรือเป็นจ่า
มันเป็นหมูหรือมันเป็นจ่า มันเป็นจ่าล่ะ ส่วนมากหมูโดนเชือดไปแล้ว <laughs> หมูโดนเชือดไปหมดแล้ว
นี่ก็แก๊กมา นี่เปียก ก็แก๊กด้วยสาร เบอร์ได้สายลม นั่นสายลมนี่
ออกว่าตัวเลยติน็อตด้วยเนี่ย
ครับ แต่สายลม เอาเกียร์อีตันมาใส่ เกียร์อีตันมาใส่
โอ้ย แล้วส่ำนี้ก็ยังแล่นบ่ออกอยู่ เกียร์อีตันนี่นี่ สิแล่นไป
นักแต่เกียร์บ่
เออ
ต้องรถผมเนี่ย มันต้องรถผมซะแล้ว
โอ้ย มันบ่เป็นตาใส่ดอกหกล้อ
มันซ่า
มันซ่า มันเป็นรอบถี่เนาะ ใส่ แล่นมันพอคาวได้ใส่เกียร์หนึ่งเนาะ วืน วืด วืด
แต่มันดีดเลย
ฮะ
สาม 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 สาม
สับถี่ๆ เห็นปะ ย่ำถี่
ๆ ช่วงนี้มันนั่นดีดเทื่อเดียวมันไล่ขึ้นไล่ขึ้นแล้วก็ดีดแล้วก็ไล่ขึ้นไล่ขึ้นเนาะ
อันนี้เขาเอิ้นซอยห่างๆ อันนั้นซอยถี่ๆ เกียร์อินตันเนี่ยซอยถี่
ๆ ยามสิเปลี่ยนเกียร์ สมมุติเฮาสิเปลี่ยนเกียร์ เฮาต้องได้ดีดแม่นบ่ ดีดแต่บาทแรกแม่นบ่
ฮะ
เกียร์อีตัน เฮาดีดแต่บาทแรก
มันก็ได้
เข้าปุ๊บดีดปั๊บ
แม่น ได้ดีดพร้อม มีโลไฮ โลไฮ โลไฮจังซี่แหม เออ อินตันโรสแรนเจอร์ นี่ไง อยู่ในตัวนั้น อินตันฟูลเลอร์ อินตันโรดแรนเจอร์
เอาแล้วคีมล็อกก่อน
มา ให้สารวัตรกับตาเปียดถอด เอากลับบ้านดอก ค่ำมืด ถอดออกเบิ่งซื่อน่ะว่ามันเป็นหยัง คันมันเป็นอิหยังร้ายแรงเฮ็ดบ่ได้ดอก นี่ไปสร้างคือเก่าหั่นน่ะ คันบ่เป็นหยังก็จับใส่เอาโลด คันมันนั่นหลุดซื่อๆ
มันยางมันตั้งซื้อหวีมาใส่มัน
หลุดไปได้อีกบ่ล่ะบาดนี้ ไป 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 บิน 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 ไป เอาถังน้ำมันมา เก็บถังน้ำมันไปนำนี่นี่ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้